ครับหอยหลักควายนะครับ คล้ายๆกับจุ๊บแจงนะ
ครับ สุดยอดครับ โอเคครับ
ครับหอยหลักควายนะครับ คล้ายๆกับจุ๊บแจงนะครับ เดี๋ยวเราต่อยตูดแล้วก็แกงกะทิครับคล้ายๆกับจุ๊บแจง
โอ้โหเลยอ่ะ นี่ชุกเอาเลยอ่ะ ขาดแล้วครับ
นี่ครับ ต่อยตูดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแกงกะทินะครับ ใส่อะไรดีเนี่ย แกงกะทิเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราแกงกะทินะครับ แกงกะทิหอยหลักควายนะครับ ไม่แน่ใจว่า หอยนี้เป็นชื่ออะไรบ้างครับท่านผู้ชมลองกดคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าหอยนี้หอยชนิดนี้เป็นชื่ออะไรครับ แต่ที่บ้านด้านผมเขาเรียกหอยหลักควายนะครับ ถ้าใหญ่ๆก็เราก็ต่อยเอาเนื้อมาผัดเผ็ด แต่เล็กขนาดนี้เราน่าจะทำหอยจุ๊บแจงได้นะครับลองดูนะครับ เราเริ่มมาเลยนะครับผม นะครับใส่น้ำกะทิเลยนะครับผม นี่แกง กะทิหอยหลักควายนะครับ นี่ครับหอยหลักควายนะครับ ใส่น้ำกะทิก่อนนะครับผม
ใส่เครื่องแกงครับ กะปิครับ หอมกะปินี้ ปลา เหนียวเลยครับ
นี่ครับโอ้โหนะครับ ผม
โอ้ สวยครับ มากินได้ครับ
ลายสวยดีนะครับท่านผู้ชม น่ารับประทานนะ โอเคเดี๋ยวเราลองชิมกันครับผม
ครับ
ครับหมดการชิมนะครับเชฟเบสชิมดูนะครับ นี่ครับผม
นี่ครับ ควายครับ
ชิมนะครับ
หวานมัน กึบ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 ครับ เนื้อเร็วอร่อยสุดยอดครับสุดยอด
โอ้ผ่านไหมครับ
ผ่านเลยครับ
นี่นะครับดูนะครับ ท่านไม่เคยกินไหมใช่ไหมครับผมลองทำดูนะครับ ดูมาเอาเนื้อมาผัดเผ็ดอย่างเดียวตอนนี้เรามาทำ มาแกงเหมือนหอยจุ๊บแกงเลยนะครับ นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชิมครับหอยหลักควายนะครับ นี่นะครับ ระวังมีทับด้วยนะครับเราต้องออก นี่ครับทับนี้นะ เนี่ยทับตรงนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวก้างคอนะครับ ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ หอยสีเขียวๆนี้ครับ อร่อยนะครับลองทำกันดูนะครับลองหาดูนะครับหอยหลักควายนะครับแกงกะทิหอยหลักควายนะครับ ครับผม นี่ครับ กินข้าวก็ได้กินกับแกล้มก็ได้ครับ อร่อยมากครับกินน้ำแก๊กฮวยนะครับผม ครับ ครับสวัสดีครับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับรินกินเที่ยวบ้านๆนะครับกับแกงกะทิหอยหลักควายนะครับผมครับบ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากครับผม